บังเอิญว่าผมเนี่ยติดประชุมกรรมาธิการอนุกรรมาธิการเรื่องเช็คอยู่นะครับอยู่ในห้องผมไม่ได้ยิน ว่าท่านประเสริฐพงษ์เนี่ยพูดอะไร แต่ปรากฏว่าขณะที่ผมประชุมอยู่ในห้องอนุกรรมาธิการพรบเรื่องเช็คนะครับกับ กับเพื่อนสมาชิกครับมี ไลน์มาจากจังหวัดกระบี่ จากเพื่อนว่าปล่อยให้ท่านประเสริฐพงษ์เนี่ยกล่าวหาใส่ร้ายสสได้อย่างไรซึ่งไม่เป็นความจริงซึ่งผิดตามข้อบังคับข้อที่สิบสองว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บอกว่าท่านพูดเองว่าท่านยังไม่ได้ฟังเลย และท่านมามาพูดกล่าวหาผมใส่ร้ายเนี่ยท่านยิ่งพูดแบบนี้แหละครับยิ่งใส่ร้ายผม ทางที่ดีผมแนะนำให้ท่านไปฟังคลิปที่ผมอภิปรายก่อนครับ ถ้าท่านฟังคนรอบข้างท่านเนี่ยเพื่อนสสท่านเนี่ยแล้วมาโต้ตอบกับผมเนี่ยมิตรภาพจะเสียกันเปล่าๆเพราะฉะนั้นผมยืนยันนะครับว่าผมไม่มีคำพูดใดๆที่ทำให้ท่านเสียหายครับท่านประธานครับและไม่ขอถอนด้วยครับเชิญท่านไปฟังคลิปที่ผมพูดก่อนครับแล้วค่อยลุกมาประท้วงครับอย่าฟังคนรอบข้างโดยไม่ฟังด้วยหูตัวเองครับ
ท่านประธานเพราะฉะนั้นเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ยังมายังมากล่าวหาในขณะ
ครับ ครับพอพอพอครับพอขอบคุณมากครับ
ผมประเสริฐพงศ์สอนวัฒน์ผู้แทนราษฎรอดีต อนาคตใหม่อดีตก้าวไกลปัจจุบันพรรคประชาชนครับท่านประธานงบกระทรวงสาธารณสุขครับท่านประธานมีทั้งปรับลดและมีทั้งเพิ่ม ซึ่งผมคิดว่าการมาธิการเนี่ยไปปรับเพิ่มไม่เพียงพอครับท่านประธานเพราะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยใกล้ชิดกับภาคประชาชนต้องดูแลโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากมายที่กระบี่บ้านผมครับหมอไม่พอรอคิวนานพยาบาลน้อยด้อยเครื่องมือต้องไปหาซื้อยากินเองครับแล้วโรงพยาบาลเอกชนก็เกิดขึ้นคลินิกเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายหมออยู่ในระบบไม่ได้ท่านเพราะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเพราะว่าหมอแก่ๆหมอเก่าๆเนี่ยแหละครับเอาเปรียบรุ่นน้องอยู่เวรกันยาวเหยียดแต่ตัวเองสบายแล้วบางครั้งก็วินิจฉัยโรคผิดๆถูกๆด้วยท่านประธานครับเรื่องแบบนี้ต้องเอามาพูดในสภาเพราะให้ต้องให้คำนึงถึงการเพิ่มบุคลากรสาธารณสุขครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับท่านตอนนี้หน่วยคณะพยาบาลศาสตร์หลายมหาวิทยาลัยทราบไหมครับท่านประธานเวลา รุ่นลูกรุ่นหลานเราจบพยาบาลศาสตร์หลายคนนะครับบอกว่า ไม่มีอัตราบรรจุในโรงพยาบาลของรัฐ ก็ต้องไปรับใช้เป็นหน่วยงานของโรงพยาบาลเอกชนหรือไปทำงานข้างนอกต่างๆทั้งๆที่มหาวิทยาลัยผลิตบุคลากรเพียงพอ แต่ไม่มีอัตราบรรจุกพครับทำอะไรอยู่หรือสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขทำอะไรอยู่ท่านต้องให้ความร่วมมือท่านต้องแชร์ข้อมูลเพราะวันนี้ผมเป็นตัวแทนประชาชนมาสะท้อนว่าเกิดอะไรขึ้นในวงราชการนะครับและเมื่อ บุคลากรยังไม่พอนะครับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือด้วยครับท่านประธานนะกระบี่บ้านผมครับอาคารจอดรถไม่มีนะครับเตียงผู้ป่วยก็ยังไม่เพียงพอเครื่องไม้เครื่องมือกว่าจะได้นะครับของงบมาปีนี้ก็ไม่เห็นเพิ่มมากมายเลยเรื่องศูนย์ตรวจอาหารครับท่านประธานครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ ต้องมีศูนย์วิจัยอาหารต่างๆเพราะทุกวันนี้นะครับอาหารของเราปนเปื้อนไปด้วยสารพิษท่านประธานครับเรามีโอกาสไปดูงานผมอยู่กรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคครับหลายประเทศเขาให้ความสำคัญกับตั้งศูนย์วิจัยอาหารตรวจสุขภาพภาคประชาชนว่ามันปนเปื้อนไหมเป็นยังไงกระบี่บ้านผมต้องส่งไปตรวจสุราษฎร์ธานีกว่าจะออกผลออกมาเป็นเดือนครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะมันก็ล่าช้าไงครับท่านประธานครับและเรื่องของการบริหารจัดการของบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขเช่นเดียวกันครับมีธงการเมืองนักการเมืองทำไมต้องล้วงลูกไปครับไปตั้งกรรมการสอบครับ หมอสุพัฒน์หาสุวรรณกิจขออนุญาตเอ่ยนามไม่ท่านไม่เสียหายครับเพราะท่านเป็นผู้เสียหายเรื่องนี้โดนย้ายจากรพจนะครับไปไปที่โรงพยาบาลอื่นทั้งทั้งที่ไปสร้างความเจริญไปชนะใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพราะเขาวิจารณ์ครับเพราะเขาวิจารณ์ระบบของกระทรวงสาธารณสุขแล้วไงฮะไปฟ้องปิดปากเขา เรื่องแบบนี้ข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขต้องตระหนักครับเพราะในเมื่อวงการเดียวกันเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาบอกข้อดีข้อเสียท่านต้องรับฟังแล้วเอาไปแก้ไขวันนี้หมอไม่มาพูดในสภาแต่ผมกล้าพูดครับจึงมาฟ้องท่านประธานว่าในกระทรวงสาธารณสุขต้องมีการปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ผมผิดหวังกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมัยที่แล้วครับผิดหวังมากเจอในสภาสองสามครั้งบอกว่าจะรับเอกสารจากผมสุดท้ายพอเขียนให้ก็ไม่รับวันนี้กลับมาไปว่าว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ไม่รู้ว่าจะรับอีกหรือเปล่าเวลามาเอาปัญหาพี่น้องประชาชนมาฟ้องผ่านสภาแห่งนี้ผิดหวังจริงๆทั้งๆที่มีสสเขตในพื้นที่กระบี่สองผมสามคนแท้ๆแต่พัฒนาไม่ได้เลยแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับท่านประธานครับ ต้องฝากเรื่องนี้นะครับว่า ศูนย์ตรวจอาหารต้องมีเพิ่มขึ้น และก็ต้องเอาใจใส่ระเบียบที่ถือไว้ครับ ศูนย์บำบัดยาเสพติดท่านประธานครับ สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยมีระเบียบว่าถ้าเอกชนเปิด ศูนย์บำบัดยาเสพติดมีคนจ่ายเงินมีคนไปอยู่ถ้าไปพันคนต้องมีพยาบาลกี่คนหมอกี่คนนี่อะไรครับกระบี่บ้านผมครับมีศูนย์บำบัดสองแห่งมีการตายเกิดขึ้น พอถามถึงระเบียบปรากฏว่าคนไปบำบัดยาเสพติดโดยภาคเอกชนเพราะภาครัฐมันมีไม่เพียงพอแล้วพอเกิดอะไรขึ้นนะ พยาบาลก็ไม่มีตามหลักเกณฑ์อ้าวแปลว่าละเลยนี่ครับแบบนี้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอยู่ได้อย่างไรผู้ตรวจกระทรวงสาธารณสุขอยู่ได้อย่างไร อธิบดีอยู่ได้อย่างไรปลัดกระทรวงอยู่ได้อย่างไรรัฐมนตรีอยู่ได้อย่างไรครับ ภาครัฐต้องเอาใจใส่เรื่องนี้ครับวันนี้ลูกหลานเราติดยาเสพติดหาการบริการภาครัฐเพื่อแก้ไขปัญหาบำบัดยาเสพติดในราคาที่ประชาชนเข้าถึงแทบไม่มีเขาต้องไปหาภาคเอกชนยอมควักตัวเองเพื่อให้ลูกหลานเขาห่างไกลยาเสพติดหรือแก้ไขปัญหายาเสพติดวันนี้ต้องคิดบวกครับอย่าไปคิดลบว่าคนติดยาแล้วเขาจะแก้ปัญหาไม่ได้หรือเขาจะไม่ปรับปรุงตัว ผมต้องฝากท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการนะครับว่า ปีหน้าครับช่วยเอาใจใส่เรื่องนี้หน่อยสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเอาใจใส่เรื่องนี้หน่อยครับกระบี่บ้านผมงบประมาณในเชิงพื้นที่สร้างรายได้ให้รัฐบาลปีหนึ่งเป็นแสนล้าน พังงาก็เหมือนเดียวกันระนองก็เหมือนกันภูเก็ตดีหน่อยมีโรงพยาบาลวชิระ สงขลาดีหน่อยมีโรงพยาบาลมอ แต่ลงแต่จังหวัดเล็กๆอย่างพวกผมสร้างรายได้ให้ภาครัฐมากมายทำไมล่ะครับ คุณภาพชีวิตเราถึงด้อยกว่า ต้องฝากเรื่องนี้เป็นประเด็นได้เลยนะครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับตอบ
ท่านประธานครับผมสฤษดิ์พงศ์ครับ ผมผมขออนุญาตท่านประธาน หารือนิดนึงครับ กรณีเมื่อกี้เพื่อนสมาชิก ผมผมสฤษดิ์พงศ์เกี่ยวข้องครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
จังหวัดกระบี่พรรคภูมิใจไทยครับ
ครับ
เมื่อกี้ท่านประธานปล่อยให้เพื่อนสมาชิกท่านประเสริฐพงศ์สอนวัฒน์ จังหวัดกระบี่นะครับ กล่าวพาดพิงพวกผม ในนามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่ทั้งสามคน บังเอิญว่าผมเนี่ยติดประชุมกรรมาธิการอนุกรรมาธิการเรื่องเช็คอยู่นะครับอยู่ในห้องผมไม่ได้ยิน ว่าท่านประเสริฐพงษ์เนี่ยพูดอะไร แต่ปรากฏว่าขณะที่ผมประชุมอยู่ในห้องอนุกรรมาธิการพรบเรื่องเช็คนะครับกับ กับเพื่อนสมาชิกครับมี ไลน์มาจากจังหวัดกระบี่ จากเพื่อนว่าปล่อยให้ท่านประเสริฐพงษ์เนี่ยกล่าวหาใส่ร้ายสสได้อย่างไรซึ่งไม่เป็นความจริงซึ่งผิดตามข้อบังคับข้อที่สิบสองว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ในเรื่องของการกล่าว เสียดสีใส่ร้ายว่า พวกผมทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้ทำผลงานอะไรมาทั้งสี่ปี แต่ในความเป็นจริงในเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับก็มีข้อจำกัดท่านประธานครับ ผมขอกราบเรียนให้ท่านประธานได้โปรดฟังในเรื่องของบันทึกเทปนะครับว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้น
ครับครับไม่เป็นไรครับ
และความเสียหายอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอ
ก็ก็ขอให้ประธานวินิจฉัยครับขอให้เขาถอนคำพูดด้วยนะครับ
ท่าน ครับ ครับ ท่าน ท่านประท้วง ว่ามีผู้อภิปราย
ท่านประธานครับขอขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงอีกครั้งครับเพราะว่า
ครับ เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่
ท่านผู้แทนได้เอ่ยชื่อประเสริฐพงศ์สอน
ครับ เอ่อ เมื่อสักครู่มีการอภิปรายแล้วก็พาดพิงเกิดความ เสียหายนะครับ ผม เพื่อให้เราดำเนินการต่อไปได้ไม่ต้องไปเปิดเทปอะไร ผู้อภิปรายสักครู่นะครับนะ ถ้าจะกรุณาถอนคำพูดที่มันเกิดความเสียหาย ต่อสสทั้งสามท่านนะนะผมว่ามัน <coughs> เป็นเรื่องที่เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นท่านกรุณาถอนก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องต่อเทป
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมประเสริฐพงศ์สอนวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับเมื่อสักครู่ขออนุญาตเอ่ยนามท่านสสสฤษดิ์พงศ์นะครับท่านบอกว่าท่านพูดเองว่าท่านยังไม่ได้ฟังเลย
ครับ ครับได้ครับ
และท่านมามาพูดกล่าวหาผมใส่ร้ายเนี่ยท่านยิ่งพูดแบบนี้นะครับยิ่งใส่ร้ายผม ทางที่ดีผมแนะนำให้ท่านไปฟังคลิปที่ผมอภิปรายก่อนครับ ถ้าท่านฟังคนรอบข้างท่านเนี่ยเพื่อนสสท่านเนี่ยแล้วมาโต้ตอบกับผมเนี่ยมิตรภาพจะเสียกันเปล่าๆเพราะฉะนั้นผมยืนยันนะครับว่าผมไม่มีคำพูดใดๆที่ทำให้ท่านเสียหายครับท่านประธานครับและไม่ขอถอนด้วยครับเชิญท่านไปฟังคลิปที่ผมพูดก่อนครับแล้วค่อยลุกมาประท้วงครับอย่าฟังคนรอบข้างโดยไม่ฟังด้วยหูตัวเองครับขอบคุณครับท่านประธาน
กราบเรียนท่านประธานครับผมสฤษดิ์พงศ์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอขอฟังสักครู่เดี๋ยวคุณคุณสิริพงศ์ครับ ช่วยยกคำพูดที่ที่บอกว่าคุณและเพื่อนสสกระบี่เสียหายบางทีเพราะว่ามันข้ามมาหลายตอนก็เลยก็จักจะลืมเลือนไป เอาเฉพาะประเด็นที่คำพูดที่เกิดเสียหายแล้วจะให้ผู้อภิปรายได้ถอนครับ เอาเอาเอาเฉพาะตอนที่นั่นเพราะเพราะว่าเรา เราประชุมมาด้วยดีนะครับถอนหน่อยครับครับเชิญครับคุณสุริพงศ์ครับ
ครับขอบขอบขอบคุณท่านประธานครับผมสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องครับในประเด็นคำพูดที่เขาบอกว่าผู้แทนกระบี่สามคนเนี่ยสี่ปีไม่ได้ทำอะไรเลยคือความเสียหายท่านประธานครับ คนเขาส่งมาจากกระบี่เขาฟังอยู่หน้าจอทีวีแล้วก็เพื่อนสมาชิกสองคนก็อยู่ในห้องเขาได้ยินแต่ว่าเขาไม่มีจังหวะไม่อยากรบกวน ขั้นตอนขัดจังหวะ ในการทำงานของท่านประธานแล้วท่านคนที่กล่าวเนี่ยครับใช้เวทีสภาแห่งนี้ครับเพื่อที่หาเสียงมาหลายโอกาสแล้วและยังพาดพิงถึงคุณหมออะไรต่างๆไปด้วยหมออายุมากอันนี้ครับผมผมเนี่ยฟังเพื่อนมีพยานหลักฐานเต็มห้องประชุมครับเพราะฉะนั้นความเสียหายอย่างนี้มันเกิดขึ้นเป็นที่ประจักษ์แล้วครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านประธานวินิจฉัยครับ
เรียนท่านประธานครับขออนุญาตครับพาดพิงผม
ครับครับเชิญเชิญผมว่าเพื่อไม่ให้มันยืดยาวไปนะครับเชิญคุณถอนคำพูดที่เกิดความเสียหายก็แล้วกัน
ท่านประธานครับ ฟังพยานบอกเล่ามาไม่ได้ประจักษ์พยานผมไม่มีคำพูดคำนั้น
เขาได้ยินมาแล้วก็มีโทรมานะครับเอาเอาอย่างนี้ผมวินิจฉัยว่าขอให้บันทึก คำ อะไรคำประท้วงของคุณสิริพงษ์ไว้ นะครับผู้ที่อภิปรายได้อภิปรายพาดพิงในทางที่เสียหายนะครับประธานบอกว่าเสียหายเอาละเรา เอาของแค่นี้นะครับขอแต่ว่าวันหลังต้องระมัดระวังครับเพราะว่า
ผมผมขออนุญาตท่านประธานอีกครั้งครับท่านประธานครับ
เราอยู่ในสภานี้
ด้วย
นะ
ด้วยความเคารพท่านประธานครับผมไม่อยากทำให้เวลาของสภาแห่งนี้ที่การพิจารณางบประมาณที่สำคัญเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ
ครับครับ ครับครับ
นะครับผมขออนุญาตท่านประธานครับผมขออนุญาตท่านประธานเดี๋ยวไปตรวจ เทปนะครับแล้วก็ตรวจชวเลขนะครับถ้ามันมีความพูดจริงแล้วก็มีพยานหลักฐานเสียหายจริงนะครับก็ขออนุญาตดำเนิน
ครับ ได้ ครับ
เรื่องจะจริยธรรมกับสมาชิกครับ
ครับ
หลายครั้งแล้วครับท่านประธานเพราะฉะนั้นเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ยังมายังมากล่าวหาในขณะ
ครับ ครับพอพอครับพอขอบคุณมากครับคือเดี๋ยว เราจะไปดูเพราะมันย้อนไปมากแต่ว่าบันทึกทั้งหมดครับนะที่มีการประท้วงแล้วก็ผู้ที่ได้อภิปรายไปนะครับ
ท่านประธานผมต้องออกประท้วงนะครับ
ต้อง
มีการกล่าวหาว่าฝ่ายค้านไม่ทำอะไรเลยเนี่ยคำพูดนี้ชัด ฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลนะครับฝ่ายค้านอภิปรายงบประมาณคือการทำหน้าที่ถ้าบอก
เอา เอาเอาละครับได้แก้ข้อกล่าวหาแล้วพาดพิงในทางที่เสียหายผมผมให้แก้แล้วก็ถือว่าจบนะครับนะขอจบนะทั้งคุณสุรพงษ์และผู้อภิปรายนะครับ ครับ